รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รายการปักหมุดปักษ์ใต้จึงขอปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอผ่านมุมมองการเล่าเรื่องในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งทางทีมงานตระหนักเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด ทางทีมงานปักหมุดปักษ์ใต้จึงขออภัยมาณที่นี้นะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาเปิดฝาการท่องเที่ยวจังหวัดทางฝั่งอันดามันกันนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทั้งจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล ซึ่งทั้งสองจังหวัดเนี้ยจะมีแนวรอยต่อเชื่อมถึงกัน ที่จังหวัดสตูลก็ได้แก่อำเภอละงูเชื่อมไปอำเภอทุ่งว่า แล้วก็เชื่อมต่อไปยังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ ถือเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวแบบไร้รอยต่อถึงกันและกัน สำหรับคนที่รักธรรมชาติก็คงจะถูกใจเส้นทางการเดินทางไปยังทั้งสองจังหวัดนี้อย่างแน่นอนนะคะ จังหวัดสตูลนั้นได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในไข่มุกอันดามัน แต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก จึงมีการพัฒนาเมือง พัฒนาสาธารณูปโภคอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวและความเจริญของเมืองนั่นเอง ซึ่งในแต่ละปีนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาดูความเรียบง่ายของในตัวเมืองสตูล แล้วก็เชื่อมต่อไปยังการท่องเที่ยวในเกาะแก่งต่างๆอยู่เสมอค่ะ และที่จังหวัดตรังก็ไม่แพ้กัน มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัฒนธรรมการกินที่ได้ชื่อเสียงมาในระดับต้นๆของประเทศ ถือเป็นสวรรค์ของนักชิม ทั้งของคาวของหวาน มีเอกลักษณ์ในตัวหนึ่งเดียวของประเทศไทยนั่นคือ ตุ๊กตุ๊กหัวกบ พยูน รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วยล่ะค่ะ ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พื้นที่ใต้ท้องทะเลก็ถูกฟื้นตัวด้วยธรรมชาติดูแลธรรมชาติกันเอง จนก่อให้เกิดความสวยงามและความสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะ นอกเหนือจากการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางข้ามจังหวัด หรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่กำลังจะเดินทางข้ามประเทศมาท่องเที่ยวในพื้นที่ธรรมชาติ ทั้งจังหวัดตรังแล้วก็สตูลนะคะ ผู้ประกอบการหลายรายค่ะ ก็ได้มีการดึงเอาอัตลักษณ์ของพื้นที่เข้ามาสู่สินค้าและบริการในร้าน อย่างเช่นที่นี่นะคะ มีการนำเอาอัตลักษณ์ของอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสตูลมาไว้ในเมนูพิเศษเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ทั้งสองจังหวัดนี้ถูกยกระดับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงเส้นทางตรังสตูลมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ถือเป็นเมืองต้องห้ามพลาดอีกด้วย โดยจังหวัดตรังเนี่ยได้ถูกยกแนวคิดตรังยุทธจักรความอร่อยขึ้นมา ขณะเดียวกันที่จังหวัดสตูลก็เป็นเมืองที่มีอาหารการกินที่น่าสนใจหลากหลายชวนให้ลิ้มลองไม่แพ้กันค่ะ อย่างเช่น แกงตอแมะ ชาชักข้าวเหนียวอัดอัญชัน ขนมผูกรัก และขนมบุหงาบุดะนั่นเองค่ะ และสำหรับ 2 ปีที่ผ่านมาเมื่อโควิด -19 บุกเข้าสู่ประเทศไทย ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ถือเป็นผู้ได้รับผลกระทบในลำดับต้นๆ ซึ่งผลประกอบการที่ลดลงครึ่งหนึ่ง ก็ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกแช่แข็งไว้ในทันที
ชื่อน้ำทิพย์ตัดสิรินะคะ อายุ 39 ปี เป็นเจ้าของร้านมีความสุขคาเฟ่ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบการธุรกิจในอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ อำเภอละงูถือว่าเป็นอำเภอท่องเที่ยวด้วยนะคะ มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะทั้งทานอาหาร ทั้งลงเกาะหลีเป๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งที่พักมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากนะคะ แล้วก็ช่วงที่รัฐบาลมีโครงการคนละครึ่ง ลูกค้าก็จะมาใช้บริการเยอะ พอหลังจาก ปีที่ผ่านมาพอต้นปีอะค่ะ ก็พอมีข่าวโควิด จากที่ลูกค้าเข้ามาเยอะก็เริ่มหาย เมืองก็เริ่มเงียบอะค่ะ
ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมานะคะ สภาวะการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังคือหยุดชะงักไปเลย เพราะว่าการเดินทางข้ามจังหวัดมันไม่ได้ จังหวัดตรังเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวภายในประเทศ แต่ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเองเนี่ยก็มีพอสมควรก็คือเช่นมาเลเซีย แต่ว่าพอปิดประเทศปุ๊บนักท่องเที่ยวฝั่งมาเลเซียมาไม่ได้ ก็หยุดชะงักไปนิดนึง พอยิ่งนักท่องเที่ยวในประเทศมาเที่ยวไม่ได้ ก็ถือว่าหยุดชะงักเกือบจะ 100%
เราก็เน้น การเป็นเริ่มขายออนไลน์ เพราะก่อนจากปีที่แล้วนะคะ เริ่มครั้งแรกเราก็มี Delivery มาแล้ว ก็ทำให้ ทั้งลูกค้าแล้วก็พนักงานเนี่ยเริ่มปรับตัวกันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ปีนี้มันหนักมากขึ้น เราก็จะเน้นขาย Delivery มีทำโปรโมชั่นต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ทุกอย่างก็ดูจะไม่เลวร้ายจนเกินเยียวยานัก เพราะในเวลาต่อมาการเดินหน้าเตรียมความพร้อมในทุกด้าน เพื่อการเปิดเมืองเปิดประเทศ และเพื่อเป็นการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่ง และผู้ประกอบการต่างก็คาดหวังรอคอยกำหนดการครั้งใหม่นี้ เพื่อหวังว่าการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยวนั้นจะกลับมาดีขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังว่ายอดต้องเข้ามาเยอะ แล้วก็พนักงานในร้านเนี่ยก็คาดหวังว่าจะได้กลับมาทำงานครบ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีลดพนักงานบ้างทำวันเว้นวันสลับกันไปบ้าง
แต่ณตอนนี้เราได้2เข็มกันแล้ว แล้วก็เริ่มมีไฟเซอร์โมเดอร์นาเข้ามาบ้างแล้ว ก็สถานการณ์การท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มจะดีขึ้น พอมีท่าเรือใหม่ตอนนี้นักท่องเที่ยวในจังหวัดต่างอำเภอก็คืออำเภอเมืองหรืออำเภออื่นๆเนี่ยก็เข้ามาเที่ยวที่อำเภอสิเกา มากยิ่งขึ้น และอาจจะมี นักท่องเที่ยวจากจังหวัดข้างเคียงเริ่มเข้ามาก่อน สงขลากระบี่พังงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเข้ามาบ้างตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ดีขึ้นก็คือจากเดิมช่วงโควิดเนี่ย เหลือแค่ประมาณ 5% 10% ไม่ถึงตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาประมาณ 3-40% แล้วค่ะ
ในเวลาต่อมาจังหวัดตรังได้มีการเปิดใช้ท่าเรือโฉมใหม่ณหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังอย่างเป็นทางการหลังจากท่าเรือเดิมเนี่ยถูกใช้งานมานานกว่า 30 ปีซึ่งท่าเรือปากเมงแห่งนี้ถือว่าเป็นประตูสู่วงแหวนการท่องเที่ยวแห่งอันดามันที่สามารถเชื่อมต่อไปยังเกาะต่างๆได้อย่างสะดวกสบายทั้งในจังหวัดตรังจังหวัดสตูลและจังหวัดกระบี่ถือเป็นการเปิดประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจไทยและรอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งรอยยิ้มที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็เห็นจะหนีไม่พ้นพี่น้องประชาชนคนตรังและผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณหน้าหาดปากเมงนั่นเองค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นคนท้องถิ่น ที่อาศัยอยู่ในหาดปากเมงนี่ครับ ก็มีความรู้สึกดีใจมากและภูมิใจที่ท่านนายกเล็งเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวเมืองรอง เพราะว่าจะได้มีคนมาท่องเที่ยวรู้จักชายหาดปากเมงกันมากขึ้น และอีกผมเป็น ผู้ประกอบการรายหนึ่งที่อยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชายหาดปากเมงกันเยอะๆครับ
น่าจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าท่าเรือมันก็สวยแล้วก็ คนน่าจะเยอะกว่าเดิม ตอนนี้ก็คนก็ใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าอากาศมันก็โล่งที่นี่น่าเที่ยว เราคาดหวังว่าน่าจะดีกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนจะนิยมเที่ยวแบบธรรมชาติมากกว่าค่ะ ใช่ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด แล้วก็เป็นที่ที่ว่า คือเปิดโล่งแล้วคนก็ชอบมาเที่ยวกันพักผ่อนมันไม่แออัด เชิญชวนมาเที่ยวที่ปากเมงนะคะ ท่าเรือก็สวยแล้วก็แม่ค้าพ่อค้าฉีดยากันหมดแล้วค่ะ แล้วก็ตรวจปลอดภัยแน่นอนค่ะ มาเที่ยวได้
ก็ในฐานะที่เป็นคนตรังนะคะ พอรู้ข่าวเรื่องท่าเรือใหม่เนี่ยก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าจังหวัดตรังก็จะได้มีแลนด์มาร์คต่างๆแลนด์มาร์คใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้น จะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีมาตรฐาน แล้วก็จะได้คนตรังก็จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ในฐานะผู้ประกอบการนะคะ ก็ค่อนข้างคาดหวังพอสมควร เพราะว่า อะไรใหม่ๆก็จะดึงดูด นักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้น และยิ่งมีมาตรฐาน มีความสวยงาม มีความใหญ่โตโออา อันเนี้ยจะทำให้ นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นว่าจังหวัดตรังมีดี มีมาตรฐาน น่ามาเที่ยวค่ะ ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ดีใจที่ทางรัฐให้ความสำคัญกับจังหวัดตรัง แล้วก็ให้งบมาสำหรับท่าเรือตรงนี้ค่ะ ในทางผู้ประกอบการนะคะก็คือพนักงานส่วนใหญ่เกิน 90% นะคะจะได้รับ2เข็มแล้วเขาเรียกอะไรพนักงานชาวไทยและพนักงานชาวต่างชาติเช่นพม่า เองก็จะได้2เข็มกันหมดแล้วแล้วก็ มีการพูดคุยกันในผู้ประกอบการว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่ได้2เข็มจะต้องมีการตรวจ ATK ก่อนเข้าพักหรือก่อนการได้รับบริการการท่องเที่ยวค่ะ
ถึงแม้ว่าภายในจังหวัดสตูลจะมีผู้ติดเชื้อประปราย แต่มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการขาย เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการดังกล่าวเช่นกัน และเมื่อประชาชนทุกคนขานรับนโยบายการเปิดประเทศ การท่องเที่ยววิถีใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น ร้านอาหารหลายร้านก็เลยมีการดึงเอากลยุทธ์วิถีอันเป็นอัตลักษณ์ของเมือง เพื่อมาผสานกับเมนูในร้านแบบเดิม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้กลับมาเดินทางจับจ่ายใช้สอยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ก็คือจังหวัดสตูลเนี่ยเราได้วัฒนธรรมมาจากทางมาเลเซียเราอยู่ใกล้กันมันก็จะมีเมนูอาหารที่เป็นแนวพื้นเมืองของทางประเทศมาเลเซียผสมกับเมนูของประเทศไทยซึ่งเมนูที่คนทั่วไปคนท้องถิ่นทานเหมือนไปนั่งทานน้ำชาทานโรตีก็จะมีเหมือนเมนูโรตีน้ำแกงหรือจะเป็นข้าวมันเขาจะเรียกว่าแกงตอแมะหรือบางที่เขาก็เรียกตูมิค่ะเราก็ได้วัฒนธรรมมาซึ่งทางร้านเราเนี่ยก็ได้เอา เมนูพื้นเมืองมาประยุกต์มาผสมผสานเป็นอาหารฟิวชั่นสไตล์ของร้านมีฟาร์มสุขคาเฟ่ซึ่งเราก็ได้เอาเมนูต่างๆวัฒนธรรมเนี่ยมาผสมทั้งเครื่องแกงเครื่องเทศของต่างประเทศที่นำเข้ามารวมถึง เครื่องแกงพื้นเมืองผสมกัน ออกมาเป็นเมนูจานเด็ดของที่ร้านค่ะ
และการเพิ่มเมนูปรับโปรโมชั่น ก็เลยกลายเป็นกลยุทธ์ด้านการตลาด ที่สามารถเรียกนักท่องเที่ยวให้กลับมาใช้บริการที่ร้านอาหารได้ดีทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
เมนูแรกของเรานะคะก็จะเป็นเมนูข้าวมูสแกงตอแมะปลาก็คือเราจะเอา ปลากระพงเนี่ยค่ะที่หาทานง่ายมาราดด้วยน้ำซอส แกงตอแมะ ซึ่งกินคู่กับข้าวนะคะเสร็จเมนูที่2ก็คือเป็นโรตีแกงตอแมะเหมือนกันก็จะกินคล้ายๆกันเปลี่ยนจากเมนูข้าวมาเป็นโรตีซึ่งเป็นอาหารทานเล่นกับเมนูที่3ก็คือเราจะเอาสปาเกตตี้เส้นดำนะคะ ทานคู่กับ ปลาเหมือนกันค่ะซึ่งเป็น3เมนูค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนู มุดแกงตอแมะนะคะ ซึ่งเราเอามาเป็นเมนูฟิวชั่น ผสมผสานค่ะ มันก็จะมีหลักๆก็คือมีใบสมุยเนี่ยค่ะซึ่งเป็นใบสมุยป่า หายากหน่อยซึ่งมันต้อง เป็นคนท้องถิ่นมันถึงจะใช้เนี่ยใบนี้คือจะได้ความหอมนะคะ โรตี น้ำซอส แกงตอแมะนะคะ เราจะทานคู่กับ ปลา ก็จะเป็นเครื่องแกงตอแมะนะคะ แล้วก็มีเครื่องเทศนำเข้าของมาเลเซียที่เราผสมผสานแล้วก็มันมีเครื่องแกง ของประเทศไทยด้วยมาเอามาผสมผสานเป็นเมนูหลักของทางร้าน ค่ะ3เมนู ที่เราคิดค้นมาใหม่นะคะก็คือจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะที่ไม่เคยได้ทานเมนูของพื้นบ้านของจังหวัดสตูลหรือจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาได้สัมผัสลิ้มรสแต่ถามว่าเมนูเนี้ย มันก็จะไม่ได้ เข้มข้นจ๋าเพราะบางครั้งต่างชาติก็จะทานไม่ได้แต่เราจะมาผสมผสานเป็นเมนู กลางๆทุกคนทานได้ค่ะ
การท่องเที่ยววิถีใหม่ คนไทยต้องใส่ใจเรื่องสุขอนามัยทั้งของตนเองและส่วนรวมนะคะ เพื่อให้การท่องเที่ยวนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างไม่หยุดชะงัก ซึ่งหากพวกเราช่วยกันดูแลรักษาทุกมาตรการอย่างเคร่งครัด พวกเราคนไทยก็จะได้มีโอกาสไปเที่ยวสุขใจได้ในทุกๆเทศกาลแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะก็อยากให้มั่นใจ ในความปลอดภัยของเราเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราเตรียมตัวค่อนข้างเยอะมันไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวกลัวเราเองก็กลัวเหมือนกันทีนี้เราก็ต้อง save ตัวเองพอ save ตัวเองก็เท่ากับว่าเรา save นักท่องเที่ยวไปด้วยในตัวมีทั้งการตรวจ ATK อย่างที่บอกการฉีดวัคซีนครบ2เข็มการสแกนอุณหภูมิก่อนเข้ารับการใช้บริการการมีเจลแอลกอฮอล์ให้เพียงพอต่อการ ให้บริการนักท่องเที่ยวในแต่ละจุดอย่างเหมาะสมค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนผู้ประกอบการ ธุรกิจนะคะก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำธุรกิจให้มีความอดทนคิดว่าวิกฤตนี้ก็จะผ่านไปด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คือความพร้อมและก็ความคึกคักที่เกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆนะคะในอำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้วก็พื้นที่ในจังหวัดตรังที่มีการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อรอรับการท่องเที่ยวแบบครบวงจรทั้งการขึ้นเครื่องบินลงรถลงเรือแล้วก็การท่องเที่ยวในรูปแบบอื่นๆทางธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแวะเวียนมาอย่าลืมนะคะเคร่งครัดในเรื่องของสุขอนามัยสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็จะทำให้การท่องเที่ยวของคุณเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดทั้งทริปอีกด้วยนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับทีมงานปักหมุดปักษ์ใต้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ